Otto, I wonder why 15 plus 15 is equal to 16 plus 16.
It's because 15 plus 15 is 30 and 16 plus 16 is 32.
โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคน พี่ก็ชื่อว่าพี่ออโต้จาก who2ask มาสอนวิชาคณิตศาสตร์เนาะ แล้ววันนี้เนี่ยหัวข้อที่พี่จะสอนก็คือ พี่จะ cover เรื่องสถิติเนาะ หรือว่า statistics นั่นเอง โอเค ทีนี้ถ้าพูดถึงสถิติเราจะนึกถึงอะไร นึกถึงพวกตัวเลขจำนวนข้อมูลถูกไหม แบบวางเป็น Data อะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าข้อมูลเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง คือจริงๆตรงนี้มันจะไม่ค่อยออกสอบเนาะ เดี๋ยวมันจะออกสอบตรงหลังๆ เดี๋ยวพี่จะเน้นให้ฟัง ก็คือข้อมูลเนี่ย ถ้าเกิดแบ่งแบบแรกเนาะ มันจะเป็นข้อมูลปฐมภูมิ กับข้อมูลทุติยภูมิเนาะ ข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยก็อย่างชื่อมันเลยเนาะ ชื่อปฐมก็คือแบบมาจากแบบสิ่งแรกเลยแบบเราไปถามเขาให้เขาตอบอะไรเงี้ย แบบการสำรวจสัมภาษณ์เนาะ แต่ว่าทุติยภูมิเนี่ย ทุติยภูมิมันคือเหมือนเอาปฐมภูมิมาวิเคราะห์แล้วอะ มันจะเป็นอยู่ในพวกบทความแทนรายงานอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งก็คือบทความรายงานเนี่ย จะเอาข้อมูลจากข้างบนมาใช้เนาะ มันเลยเรียกว่าเป็นทุติยภูมิ ทีนี้ถ้าเราไม่แบ่ง2แบบเนี้ย เราก็จะแบ่งได้เป็นอีก2แบบก็คือ ข้อมูลเชิงปริมาณเนาะ พี่ให้ศัพท์ไปด้วยแล้วกัน มันคือ quantitative เนาะ กับข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือว่า qualitative เนาะ โอเคนะ มี quanti กับ quali เนาะ ทีนี้เชิงปริมาณอ่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ก็คือปริมาณเราจะวัดได้แบบ คนนี้สูง ความสูงใช่ปะ สูง 175 เซนอะไรเงี้ย น้ำหนักอะไรพวกนี้ถูกปะ น้ำหนักก็เท่าไหร่ อย่างเช่นเนาะ 60.8 กิโลเนาะ นับได้ แต่ไอ้คุณภาพเนี่ยก็คือนับไม่ได้เนาะ แบบสี ถูกปะ ก็มีสีแดง เขียว น้ำเงิน ซึ่งพวกนี้มันไม่เป็นตัวเลข มันนับไม่ได้ โอเค ต่อมาเรามา ลงลึกเรื่องพวก สิ่งที่มันจะออกสอบในปกติเนาะ TPAT TGAT ทุนคิงอะไรอย่างนี้ โอเคครับ พี่จะเริ่มจาก ถ้าเกิดว่า แน่นอนใช่ป่ะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคือข้อมูลเนาะ ข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นที่มาของจำนวนและตัวเลข โอเคป่ะ ทีนี้เรามาดูอันแรกคือ ค่ากลางข้อมูล มันก็คือแบบเอาไว้บอกเทรนด์อะไรพวกนี้ ถ้าพี่สมมติว่าพี่มีข้อมูลเนี่ยชุดหนึ่งเป็น 1 1 2 2 2 2 2 3 4 ค่ากลางเนี่ยมันจะมี3ตัวเนาะ ก็คือ mean หรือว่าค่าเฉลี่ยเนาะ แล้วก็ median มัธยฐาน แล้วก็ mode หรือว่าพิสัยเนาะ ไม่ค่อยชอบชื่อไทยเท่าไหร่เลย ชื่อแปลก โอเค ทีนี้ค่าเฉลี่ยเนี่ย ค่าเฉลี่ยมันก็คือ น้องหาเป็นอยู่แล้วใช่ป่ะ เฉลี่ยพวกนี้ก็คือ เอาจำนวนเนี้ยบวกกันให้หมดหารด้วยจำนวนเนาะ มันก็จะเป็น ผลบวก หารด้วยจำนวนถูกป่ะ ซึ่งถ้าน้องลองไปคิดดูจะได้ 17/8 เนาะ 2.125 median เนี่ย median คืออะไร median คือมัธยฐานเนาะ มันก็คือ ตัวที่อยู่ตรงกลางเมื่อเรียงจากมากไปน้อยเนาะ ตัวที่อยู่ตรงกลาง อย่างอันนี้ตัวที่อยู่ตรงกลางคืออะไร ตึ๊บตึ๊บ ตัวที่4 ตัวที่ น้องจะพบว่าตัวที่อยู่ตรงกลาง มันคือตรงนี้ถูกป่ะ ตรงกลางระหว่าง2กับ2 ซึ่งก็คือ2แน่ๆเนาะ ทีนี้พิสัยคืออะไร พิสัยก็คือจำนวนที่ซ้ำกันมากสุดเนาะ อย่างนี้ก็คือ2นั่นเอง มี2ทั้ง4ตัวเนี่ย โอเคครับ หลังจากเราดูค่ากลางแล้วต่อมาพี่จะมาพูดถึงเรื่อง อันนี้ค่ากลางเนาะ ต่อมาจะเป็นการกระจายของข้อมูล ไปเร็วนิดนึงเนาะ ให้น้องได้ความรู้อย่างเต็มเปี่ยม โอ้ การกระจายข้อมูลเนาะ โอเคครับ ทีนี้เพื่อความง่ายพี่สมมุติให้เป็น ชุดข้อมูลที่พี่จะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ชุดง่ายๆ <coughs> ทีนี้มันจะมีอะไรบ้าง มันจะมี พิสัย โอ้ โทษทีนะน้อง ไอ้ตรงนี้ไม่ได้เรียกว่าพิสัย ตรงนี้เรียกว่าฐานนิยม โอ้ พี่จำชื่อสลับนิดนึง โอเค ฐานนิยม แต่โหมดถูกแล้วเนาะ โอเค อันแรกเนี่ย มันคือ range หรือว่าพิสัยเนาะ มันคือค่ามากลบค่าน้อยนั่นเองเนาะ อย่างอันนี้ก็คือ3ลบ1ถูกป่ะ มากสุดน้อยสุดเนาะได้2ต่อมาตัวนี้ชอบออกสอบเนาะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือว่า SD นั่นเอง เราจะหาได้จากอะไรเอ่ย มันจะหาได้จาก square root ของ sigma xi ลบ mu square หารด้วย n เนาะอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ ไอ้ mu เนี่ย mu คือค่าเฉลี่ยเนาะ หรือว่า mean นั่นเอง n ก็คือจำนวนตัวเนาะ ถ้าสมมติพี่ดูไอ้อันนี้ พี่จะพบว่า n เป็น6ถูกป่ะ มี6ตัว และ mean ก็คือ2เนาะ คิดได้ไม่ยาก ดังนั้นเนี่ย SD จะเท่ากับอะไร มันคือ square root ของ เอาทุกตัวไปลบกับค่าเฉลี่ยแล้วก็กำลังสองเนาะ อย่าง1เนี่ย1ลบค่าเฉลี่ย1ลบ2กำลังสองก็ได้1ถูกป่ะ อันนี้1ลบ2กำลังสองก็ได้1อันนี้2ลบ2กำลังสองได้0อันนี้ได้0และ3ก็ได้1อันนี้ก็1เนาะ แล้วก็หาได้จำนวนตัวก็คือ6เสร็จละรูท2คูณ3ง่ายๆเนาะทีนี้ก็คือความมีตัวหนึ่งคือความแปรปรวน ความแปรปรวนนี่ง่ายๆเลยเนาะโอ๊ยไม่ใช่แปรแปรดิแปรปรวน มันก็คือ พูดง่ายๆนะ เอา SD มากำลังสองเลย จบ จบเลย อย่างอันเนี้ยก็คือ เอาตัวนี้มากำลังสองถูกป่ะ รูท2คูณ3กำลังสองก็ได้2คูณ3นั่นเองครับ โอเค เนาะ ทีนี้ต่อมา การกระจายของข้อมูลเนี่ย นอกจากว่าเราจะใช้พวก range SD แปรปรวน เราจะใช้อะไรได้อีก ทีนี้บางทีเนี่ย โจทย์อาจจะให้น้องวิเคราะห์กราฟก็ได้เนาะ โอเคครับ คือถ้าเกิดว่าพี่มีกราฟเนี่ย เดี๋ยวพี่จะสอนเนาะ มันจะมีกราฟ3ประเภท อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยเนาะ จึ๊บ อันนี้ก็คือเราพอตกราฟแบบจำนวนหารต่อ frequency เนาะกราฟปกติ โอเคปะศิลปะเกรด4โอเคน้องมันจะอะไรประมาณนี้มันจะมี3แบบ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแกนกระจายปกติเนาะ อย่างอันนี้เนี่ย อันนี้คือมันเบ้ไปทางขวาถูกป่ะเขาจะเรียกว่าอันเนี้ยว่าเบ้ขวาเนาะ เว้ย แล้วเหมือนกันเขาจะเรียกอันเนี้ยว่าเบ้ซ้าย ที่มันสำคัญเนี่ยคือว่าถ้าเกิดว่าเป็นปกติที่มันจะค่อนข้างสมมาตรเนี่ยน้องจะพบว่าไอ้อันเนี้ยเราจะได้ว่า3ตัวเนี้ยค่ากลาง3ตัวจะเท่ากันเลยเนาะ mean เท่ากับ median เท่ากับ mode เลย ทีนี้เรามาดู2กราฟล่างว่า แน่นอนว่าโหมดมันคือตัวมากสุดถูกป่ะฐานนิยมเนาะอันนี้โหมดแน่ๆ ถูกป่ะ ทำนองเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เลยจะเป็นโหมดแน่ๆ แต่ทีนี้เรามาดู median กับ mean อย่างอันเนี้ย median มันก็ควรจะอยู่ตรงนี้ถูกป่ะมันคือค่ากลางและค่าเฉลี่ยก็ควรจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเฉลี่ยฝั่งนี้ก็พอมีอยู่ นั่นแหละแบบลองใช้เซนส์ดูเนาะ mean แล้วก็ median เนาะ ทำนองเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ น้องก็พิจารณาดีๆเนี่ยน้องจะได้ว่าประมาณตรงเนี้ย จะเป็น median แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น mean เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้ว่า mean มันจะมากกว่า median มากกว่า mode และทำนองเดียวกันเนี่ยอันเนี้ยน้องก็จะได้ว่า โหมดมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะมันจะมากกว่า median มากกว่า mean เนาะ เอาจริงตรงนี้ก็ ออกสอบบ้างเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ที่จะเห็นมันก็คือ ต่อจากนี้แหละครับพวกตัวแปลกๆเนาะ โอเคครับพี่จะพูดถึง3อย่าง quartile decile แล้วก็ percentile เนาะ Quartile ไม่แน่ใจการสะกดแต่ว่าน่าจะใช่ละ decline โอเค พี่ให้ตัวย่อไปแล้วกันเนาะ เป็น QR DR PR เนาะ quartile decile percentile quartile เนี่ย น้องจำไว้ว่ามันคือแบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน คือสมมติมีข้อมูลอย่างนี้ใช่ป่ะ น้องตัดมันเป็น 4 ส่วน decile อะ decile คือ 10 เนาะ percentile ก็ 100 ถูกป่ะ ซึ่งสูตรหาเนี่ยก็ง่ายๆเลย อย่างเช่น ถ้าพี่มีชุดข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งเป็น 1 1 2 2 3 4 5 แล้วกันเนาะ สูตรหาของอันเนี้ยมันคือ r ส่วน 4 คูณ n บวก 1 สูตรมันคือ r ส่วน 10 ถูกป่ะ นี่ก็เป็น r ส่วน 100 เนาะ ถ้าสมมติพี่มีชุดนี้พี่อยากหา quartile ที่ 2 อ่ะพี่ก็แทนในสูตรเลยถูกป่ะ r เป็น 2 เนาะ n คือจำนวนข้อมูลก็คือมี 7 ตัวเนาะ7บวก1ส่วน 4 ก็จะได้เป็นตัวที่ 4 ซึ่งตัวที่ 4 ก็คือนี่ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น quartile 2 ก็คือ 2 ง่ายๆเลยครับน้องแค่นี้เนาะ ซึ่งกับตัวอื่นน้องก็ทำเหมือนกันเลย โอเค ทีนี้ อ่ะพี่สอนเรื่อง quartile แล้ว น้องจำพิสัยได้อยู่ไหม พิสัยเนี่ยมันคือค่า maximum ลบ minimum ถูกป่ะ ทีนี้นอกจากพิสัยปกติอ่ะ มันมีพิสัยระหว่าง quartile ด้วย มันจะเรียกว่า IQR เนาะ น้องจะหาได้จากการที่เราดู Q3 ลบ Q1 เนาะ ควอไทล์ที่ 3 ลบควอไทล์ที่ 1 นี่คือค่า IQR ทีนี้ IQR มันมีประโยชน์ยังไง อ่ะน้องลองนึกสภาพเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลอะไรประมาณเนี้ยผึบแล้วมี outlier อยู่ outlier คืออะไร คือพวกตัวที่มันแบบอาจจะเกิดจากการผิดพลาดจากการเก็บข้อมูลอะไรอย่างงี้เนาะ ทีนี้ก็คือไอ้ตัวเนี้ยบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลตัวไหนเนี่ย ที่เกินควอไทล์3บวก 1.5 คูณ IQR หรือมีข้อมูลไหนที่น้อยกว่าควอไทล์1ลบ 1.5 IQR 1.5 เนาะสองตัวเลขนี้จำไปแล้ว 1.5 น้องจะสรุปได้ทันทีว่ามันจะเป็นตัวที่นอกลู่นอกทางแบบตัวที่มันแบบอาจจะเกิดจากการผิดพลาดทางเก็บข้อมูลสักอย่างหนึ่ง เราจะเรียกมันว่า outliers ทันทีเนาะโอเค โอเคครับ ทีนี้ โอเค หลัง อันนี้แหละที่แบบ มันเป็นอะไรที่หลายคนไม่ค่อยรู้เนาะ แล้วมันชอบออกกัน เดี๋ยวพี่จะ น้องก็จำสูตรดีๆเนาะ แบบข้อสอบพวกทุนอะไรเงี้ยชอบมาก ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยครับ ตัวแรก เฮ้ย เรามีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วเราก็มีส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยด้วยครับ หรือค่า MD เนาะ ซึ่งเราจะหาได้จาก i เท่ากับ1ถึง n ของ ก็คือหลักการคล้ายๆกับไอ้นี่เลยเนาะ แค่ไม่มี square root กับกำลังสอง โอเคปะ มันจะเรียกว่าเป็นส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย โดยที่มิวเนี่ยก็คือค่า mean เนาะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่สอง น้องจำพิสัยได้หรือวะ พิสัยคืออะไร พิสัยคือค่ามากลบค่าน้อยเนาะ ทีนี้มันจะมี สัมประสิทธิ์พิสัย โอเคปะ ซึ่งมันจะหาได้จากค่ามากลบค่าน้อย หารด้วยค่ามากบวกค่าน้อยเนาะ ทีนี้น้องจำพิสัยระหว่างน้องพิสัยระหว่างคอไทยได้ถูกปะ มันก็มีสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนคอไทยเนาะ ซึ่งจะหาได้จาก Q3 ลบ Q1 หารด้วย Q3 บวก Q1 เนาะ มันก็คือคล้ายๆแบบเอาพวกตัวข้างบนเนี่ยมัน normalize ให้มันน้อยกว่า1เนาะ แบบให้มันดูง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ ทีนี้มันก็มี เรามีส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยแล้ว เราก็มีสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนาะ ซึ่งแน่นอนครับ หลักการมันก็คือถ้าสัมประสิทธิ์อะน้องก็แค่เอาไอ้ตัวเนี้ย MD เนี่ย ไปหารด้วยมิวเนาะ ก็จบ ทีนี้ถ้าน้องจำ SD ได้เนาะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน มันก็มีเหมือนกันครับ ไม่ยอมน้อยนะ สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ หรือว่าสัมประสิทธิ์ของการแปรผัน ซึ่งก็คือ SD หารด้วยมิวเหมือนเดิมครับ โอเคปะ 5ตัวนี้น้องจำดีเนาะ ทีนี้พี่มีโจทย์ข้อหนึ่งทิ้งท้ายให้ ลองทำดูได้ อันนี้ถ้าเกิดทำได้นี่ พี่เชื่อว่าน้องทำแทบจะได้หมดทุกอย่างแล้ว อันนี้ข้อนี้ค่อนข้างยากอยู่เนาะ โอเค โจทย์ทิ้งท้ายเนาะ ก็คือว่า โจทย์มีอยู่ว่า ข้อมูลชุดหนึ่งเนาะ โจทย์อาจจะดูสั้นๆ แต่มันก็ค่อนข้างยากอยู่นะ ข้อมูลชุดหนึ่ง มี7จำนวน แตกต่างกันดังนี้ ก็คือมี 12 8 14 20 18 23 แล้วก็ x เนาะ โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ หรือว่า natural number นั่นเอง ทีนี้ก็คือถ้าไอชุดเนี้ย ข้อมูลชุดนี้เนี่ย มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต มากกว่า ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ นี่คำใหม่ใช่ไหมครับ อยู่ 10 เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นคำใหม่อีกคำหนึ่งเนาะ ที่พี่กะจะให้หลังจากบอกโจทย์ข้อนี้แหละ ก็คือส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เราจะหาได้จากการเอา Q3 ลบ Q1 และหาร 2 เนาะ โอเคครับ ก็พวกนี้เนี่ยพยายามจำให้ได้เนาะ โจทย์มันชอบออกแบบคำพูดบิดไปบิดมานะ น้องจะเห็นว่าชื่อมันค่อนข้างคล้ายกันอยู่เลย โอเคปะ แล้วเขาถามว่า ค่า x เป็นเท่าไหร่ได้บ้างเนาะ โอเคครับ ลองทำดูเนาะข้อนี้ โอเค วันนี้พี่ก็ให้ข้อมูลคร่าวๆ ความรู้คร่าวๆของสถิติเนาะ พร้อมกับโจทย์ทิ้งท้ายที่ค่อนข้าง challenging นิดนึง โอเคครับ สวัสดี
ถ้าน้องคนไหนมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ถามไว้ในคอมเมนต์ได้ หรือสามารถทักไปหา Facebook หรือ Instagram who2ask ได้